ทำงานกับคนที่ชอบทำไมผิดหวังขนาดนี้สวัสดีครับผมทีนะครับคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยผมทำงานในวงการบันเทิงมาหลายปีเริ่มตั้งแต่เด็กถือของวางสายไฟยันคนแจกน้ำแต่ผมรู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถไปได้ไกลมากกว่านั้นก็เลยลาออกจากงานแล้วก็หันมาอยู่หน้ากล้องซะเองจนมันค่อนข้างดังในระดับหนึ่งดังจนชาวบ้านเขาอยากร่วมงานด้วยครับแล้วก็จะมีศิลปินคนหนึ่งที่ผมชอบแบบคลั่งไคล้เขามากทั้งภาพที่เขาโพสต์คลิปที่เขาลงไม่ว่าอะไรผมก็จะตามดูตามกดไลค์ให้เขาหมดเรียกได้ว่าโอตะดีๆนี่เองถ้าเขามีอะไรมาผมก็เปย์จนวันหนึ่งผมได้ร่วมงานกับเขามันเป็นงานประชาสัมพันธ์อะไรสักอย่างแล้วก็ได้คุยกับเขาเว้ยน่าดีใจนะวันนั้นนี่ก็ยิ้มแป้นเลยว่าแบบเฮ้ยได้ทำงานกับคนที่เราชอบเขาว่ะแล้วตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงหลังเลิกงานผมได้มีโอกาสได้ไปคุยกับเขาทีนี้ก็ไปนั่งคุยกับเขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุยถูกคอมากแล้วคุยไปคุยมาก็แบบเอ้ยรู้จักผมเหรอเนี่ยแถมดูผลงานเราบ่อยด้วยผมก็ดีใจมากแล้วพอสักพักก็มีไอ้หนุ่มหน้ามนคนนึงเดินเข้ามาเว้ยไอ้หนุ่มเนี่ยมันหยิบเอาชานมมาด้วยหวานน้อยตามสไตล์ที่คุณเธอเขาชอบเลยเว้ยผมก็คิดว่า ไอ้หมอนี่มันรู้ดีนี่นะว่าเขาชอบอะไรผู้จัดการชัวร์พอผมทำหน้ามองไอ้หนุ่มนี่แล้วพอไอ้หนุ่มนั้นเดินไปเขาก็สะกิดผมแล้วก็กระซิบว่าพี่ๆคนนี้แฟนหนูคบกันมานานละ ผมก็ ฮะ ฮะแต่ไม่ได้ฮะให้เขาได้ยินแม่งฮะอยู่ในใจดังมากแต่มองหน้าเขาแบบอ๋อเหรอคือตอนนั้นแม่งรู้สึกแบบ shot feel ชิบหายตะกี้ยังรู้สึกโลกทั้งใบเป็นของเราแต่จู่ๆทำไมกราฟมันลงเหวขนาดนี้วะคือพี่ยังไม่ถามน้องเลยว่ามันเป็นใครน้องมาบอกพี่ทำไมกันเราจีบเหรอกันเราจีบปะจริงไหมเนี่ยคือผมยังไม่ทันจะบอกเลยว่าผมอะชอบน้องเขามานานขนาดไหนผมว่าปลื้มน้องเขาขนาดไหน ดังนั้นเนี่ยภาพที่เขามองผมอะเขาจะมองผมว่าผมเป็นรุ่นพี่ในวงการคือเขาก็รู้มานิดหน่อยว่าผมทำงานนี้มานานแล้วเขาก็เลยอยากปรึกษาเว้ยว่าเนี่ยหนูมีแฟนคนนี้หนูคบมาก่อนที่หนูจะเข้าวงการอีกผมก็คบมาก่อนจะเข้าวงการ คบมาตั้งนานแล้วด้วยแล้วเขาถามว่าควรปิดต่อดีไหมหรือเปิดดีเพราะว่ายุคนี้มันก็เป็นยุคแห่งการเปิดเผยแล้วเพื่อนๆในวงการก็มีแฟนกันไปหลายคนเขาก็พูดกันมาตรงๆเลยแฟนคลับก็น่าจะรับได้นะหรือไม่พูดไปดีกว่าหรือเปล่าผมก็แบงค์เนี่ยผมก็แบงค์เลยผมก็ให้พี่ตอบว่าไงถ้าเกิดจากใจพี่พี่ก็จะตอบว่าเลิกกันเลิกกันซะน้องเลิกกันเดี๋ยวนี้เพราะถ้าเกิดแฟนคลับรู้มันจะใจสลายเหมือนพี่นี่แหละแต่ถ้าเกิดตอบเอาผู้ใหญ่หน่อยเพราะว่าถ้าเกิดตอบอย่างนั้นปุ๊บงานผมเสียแน่วันนั้นอ่ะผมเลยต้องตอบว่าอย่าน้องอย่าเพิ่งไปแสดงออกเยอะคือของแบบนี้มันมีเวลาของมันอยู่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงวัยใสวัยเนี้ยแฟนคลับเขาจะมองแบบว่าเอ็นดูเราเราอ่ะต้องโสดไปก่อนเพราะถ้าเกิดเราประกาศไปปุ๊บอย่างแรกเลยความนิยมแม่งตกถ้าเกิดไม่ได้เปิดตัวจิ้นอะไรกันแบบว่าอยู่ๆมาเปิดตัวว่าคบกับคนนี้นานแล้วนะตกแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่มันเปิดไม่ได้มันต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนมันจะมีจังหวะของมันเองแล้วจังหวะนั้นน่ะคนจะชอบด้วยสนับสนุนอีกแต่ตอนนี้อย่าพึ่งถามว่าพี่รู้ได้ไงพี่เห็นมาเกือบหมดแล้วเป็นอย่างนี้ทุกคู่ แรกๆนี่เหมือนจิ้นจริงๆแม่งคบกันตั้งนานแล้วแล้วมันค่อยมาเปิดตัวที่หลังแต่แรกๆเขาจะสร้างบรรยากาศการจิ้นไปก่อนพอเขารู้ว่าคนแม่งรับได้งานแม่งเข้าก็เปิดตัวไปเลยนั่นแหละมันต้อง step นี้น้องอย่าเพิ่งจู่ๆไปเปิดตัวไม่งั้นแฟนคลับช็อกเชื่อพี่จริงแฟนคลับเขาช็อกจริงกูก็ช็อกมากตอนนั้นอะปากแม่งก็แนะนำเขาไปแต่ใจแม่งไปหมดละทำไมวะทำไมต้องมารู้เรื่องนี้ด้วยวะเนี่ยไม่รู้ก็ดีอยู่แล้วเพราะงานนี่เหรอเพราะไอ้งานนี่เหรอทำไมต้องไปรับฮะรับมาทำไมรับมาทำไมผมก็ชอบของผมไงผมชอบของผมผมติดตามของผมเป็นปีๆและไอ้หนุ่มนี่มันใคร มึงใครเนี่ยถึงพี่จะไม่ได้หวังคบน้องเป็นแฟนโกหกก็หวังอยู่แต่พี่ก็แค่หวังไงแค่ฝันพี่แค่จิ้นในฐานะแฟนคลับคนเราจะมีฝันไม่ได้หรอวะนี่คือฝันของผมแล้วแม่งเหมือนฝันสลายไม่พอนะต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่อีกงงแงไม่ได้งานแม่งเสียเว้ยเอ้ยทำไมผู้ใหญ่ต้องลำบากจังวะก็นะครับทำอะไรไม่ได้แล้วเธอเลิกเขาไปแล้วไอ้หนุ่มนี่ก็น่าจะมีดีแหละไม่งั้นไม่เลือกหรอกแม่งมีดีอะไรวะก็แค่รู้จักกันมานานเข้าใจกันทุกอย่างหน้าตาก็ดีสูงตี๋หน้าขาวผิวดีการศึกษาดีบ้านก็น่าจะมีเงินแม่งใส่เข็มขัดกุชชี่ด้วยเล่นเกมกับเขาได้ตลอดเข้าใจเขาให้เขาสบายใจทุกอย่างแล้วเธอจะอวดแฟนอะไรนักหนาเนี่ยแม่งเอ้ยดีไปไหนสู้ไม่ได้เว้ยไม่นะครับใครเขาจะบ้าคิดอะไรอย่างนั้นนะครับคนรักกันมันก็ดีอยู่แล้วแค่จะบอกว่าคบกันตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแถมเป็นคนในวงการอีกเปอร์เซ็นต์รอดมันต่ำนะ <laughs> ชั่วชั่วชิบหายเลยดิแล้วผมก็ทำใจเรื่องนี้ประมาณ3เดือนได้ทำใจ3เดือนเลยนะเว้ยกว่าผมจะสดใสได้แบบปกติอะเศร้าก็เศร้างานแม่งก็ต้องถ่ายบอกใครก็ไม่ได้ว่าอกหักเพราะ ไม่รู้ว่าแม่งเรียกอกหักได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะโพสอะไรผมจะกดไลค์ในทันทีเลยผมไม่ดูด้วยเขาโพสอะไรแม่งบางทีโพสสินค้าลูกค้าอย่างเดียวผมยังกดไลค์ให้เลยแต่พอรู้ว่าเขามีแฟนแล้วเนี่ยแรงที่จะกดไลค์ให้เขาอ่ะมันก็ไม่ค่อยจะมีใจอยากกดนะแต่สมองแม่งชอบบอกว่า เอ้ย รูปนี้คาเฟ่แฟนเขาถ่ายให้นี่ <laughs> หรือแบบเฮ้ยเงาตรงนั้นน่ะแฟนเขาดีหว่ารูปนี้มันเป็นรูปเซ็ตแฟนแม่งถ่ายให้อีกแล้วนี่หว่า ทำใจไม่ได้ผมทำใจไม่ได้แต่ผมก็กดให้อยู่ดีแหละเพราะว่ายอดเขาจะได้ไม่ตก แม่งเอ้ยทำไมช่วงนี้มีแต่คอนเทนต์อะไรอย่างนี้วะ หมาได้ใจจริงๆพอผ่านไปครึ่งปีหลังจากงานนั้นเนี่ยผมก็มีอีกงานหนึ่งแล้วอะไรดลใจไม่รู้เหตุการณ์แม่งเหมือนย้อนวันนั้นเลยคือผมได้ทำงานกับคนที่ผมชอบอีกแล้วในฐานะแฟนคลับเขานะครับผมเพิ่งติดตามคนนี้มาได้ไม่นานคือเขาเพิ่งจะมาเปิดตัวมาได้ไม่นานแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยเด็กคนนี้มันมีของน่ารักชอบเลยพี่ชอบน้องแล้วผมก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาแล้วเขาเนี่ยเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีชื่อแต่ทีมเขาเป็นทีมใหม่นิดนึงอ่ะ ตอนได้ไปประชุมเนี่ยผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากๆเราก็เตรียมตัวเพราะว่าบริษัทเขาเนี่ยใหญ่มากทีมงานเขาก็เยอะมากนะครับทางทีมเขาก็ดูตื่นเต้นกับผมมากแล้วผมก็ดูตื่นเต้นอยากจะทำงานกับทีมนี้มากตื่นเต้นสิใช่ก็ผมชอบเขาดิพอเรามาดูเคมีของทั้งคู่แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคู่นี้แม่งต้องเป็นคู่จิ้นมันต้องเป็นคู่จิ้นกันเหมาะมากเคมีเข้ากันมากทีมผมเสนอไปอย่างงี้ทีมผมก็เสนอมาอย่างงี้เหมือนกันบอกว่าเอ้ยเราน่าเป็นคู่จิ้นกันนะแล้วเราก็ตกลงกันด้วยว่าเด็กในสังกัดเราสองคนจะเป็นคู่จิ้นกัน เพราะตอนนั้นคิดว่าไม่ได้กระแสแน่กระแสมาแน่ใช่ครับนี่แหละครับงานบันเทิงตกลงเรื่องนี้กันตรงๆมันเป็นคอนเทนต์อะแฟนๆอาจจะกรี๊ดอาจจะจิ้นอาจจะฟินแต่สำหรับคนที่ทำงานสายเนี้ยบางทีมันเป็นแค่งานแค่งานจริงๆเว้ยแต่ว่าผมคิดจริงนะ ไม่ได้คิดจริงจะให้ผมพูดจริงเหรอเดี๋ยวผมก็ดูไม่ดี ใช่ไหมมันเป็นบทใช่ไหม ไม่ได้คิดจริงครับคิดนิดหน่อยก็ได้เล่นบทกับคนที่ชอบที่เราติดตามก็จะยิ้มทั้งวันนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้คิดจริงครับ <laughs> แล้วหลังประชุมเสร็จเนี่ยทีมงานเขาขอตัวกันหมดเลยนะครับเหลือแต่ผมกับเขากลายเป็นว่ามันเป็นการคุยกันที่นานและเพลินมากๆเราคุยกันทั้งเรื่องชีวิตเรื่องการงานการเรียนคุยกันหลายชั่วโมงมากแล้วก็ไปกินข้าวต่อด้วยกันอีกหลายๆอย่างเนี่ยเราสองคนตรงกันมากมันตรงแบบเฮ้ยทำไมเหมือนกันขนาดนี้ อยากจะเกิดมาคู่กันแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะเนี่ยเราแบบขนาดหลังกล้องพวกเรายังดูเข้ากันขนาดนี้หน้ากล้องจะขนาดไหนผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ได้เล่นบทจิ้นกับคนที่เรารู้สึกดีด้วยเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกอินแล้วตอนเริ่มงานมันจะรู้สึกว่าเราไม่ได้แสดงอะไรเลยก็มันไม่ได้แสดงอะไรเลยแต่ผมต้องไม่ลืมกฎเหล็กข้อนี้ครับผมไม่สามารถเกินเลยกับเพื่อนร่วมงานได้ แม้ว่าพวกเราต้องจิ้นกันก็ตามแต่อาจจะรู้สึกนิดหน่อยเพราะไม่มีใครว่าหรอกมั้ง1สัปดาห์ผ่านไป แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ผมใช้เวลาทั้งสัปดาห์ในการติดต่อทีมงานเขาเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องรันคิวงานมันต้องวางตารางงานกัน ผมก็ติดต่อไปติดต่อทุกอย่าง DM ไปทุกช่องทางรวมถึง DM ไปหาเขาด้วยแต่ก็ไม่มีการตอบกลับ จนสักพักเนี่ยเจ้าตัวก็ DM มาหาผมแล้วมันเป็นข้อความที่เป็นทางการและดูยาวมากๆอารมณ์ประมาณว่าเขาอะขอโทษผมโดยให้เหตุผลที่ว่าเนื่องจากนโยบายของบริษัททำให้ต้องรักษาภาพลักษณ์เอาไว้จึงมาร่วมงานกับผมไม่ได้จริงๆถามว่าผมช็อกไหมผมช็อกนะแต่ผมไม่ได้เสียใจฟูมฟายขนาดนั้นผมมองมันเป็นเรื่องงานแล้วนะครับก็เข้าใจเราอาจจะได้ร่วมงานกันในฐานะอื่นโดยที่ไม่ต้องเป็นคู่จิ้นกันก็ได้ก็เลยบอกเขาว่า คู่จิ้นมันอาจจะดูแรงเกินไปนิดจริงๆแต่ว่าเรามาร่วมงานอย่างอื่นกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งที่ชวนขนาดนั้นก็ไม่มีการตอบกลับอะไรจากเขาอีกนอกจากคำว่าขอโทษนะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยแรกๆก็ไม่อะไรคิดว่ามันอาจจะดูไม่ดีจริงๆก็ได้ให้มาเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปๆมาๆมีสายสืบไปสืบให้ผมคือผมไม่ได้สั่งมันนะมันไปสืบเองเพราะว่าหัวหน้ามัน <laughs> ซึมไป2 อาทิตย์ผมไปซึมไป2 อาทิตย์มันก็แบบพี่ผมทนไม่ไหวแล้วว่ะมันก็เลยไปสืบให้มันก็เลยไปถามให้เพราะมันรู้จักกับคนข้างในบริษัทนั้นเว้ยวงการนี้มันแคบปิดอะไรไม่ได้หรอกครับเรื่องข้างในเขารู้กันหมดแหละจนทราบเรื่องในวงในมาว่า แฟนเขาอ่ะไม่โอเคกับผม ใช่อีกแล้ววะผมมีปัญหาเรื่องนี้อีกแล้ว <laughs> ก็คือคุณเธอมีแฟนเว้ยแล้วแฟนของเขาก็คือผู้จัดการแล้วก็โปรดิวเซอร์ของเขาแถมมันเป็นแบบคนใหญ่คนโตในบริษัทด้วยมันไม่ใช่แค่โปรดิวเซอร์กูว่าแล้วทำไมเขาดันกันจังเลยแล้วเขาไม่โอเคกับผมเว้ยที่ผมต้องมากระหนุ่งกระหนิงกับแฟนเขาในฐานะคู่จิ้นแถมดูสภาพแล้วเนี่ยผมกับเขาคุยกันถูกคอแบบจริงๆจังๆไปกินข้าวด้วยกันนอกรอบด้วยพวกเขาก็เลยอ้างเรื่องภาพลักษณ์กับผมเพราะว่า เขาไม่ชอบขี้หน้าผม นี่คือสิ่งที่น้องๆบอกผมมา <laughs> แล้วแทนที่ผมจะร่าเริงขึ้น แล้วเดี๋ยวที่ผมจะร่าเริงขึ้นผมเศร้ากว่าเดิมอีก <laughs> ทำไม เราไม่ต้องบอกพี่กันได้ทำไมต้องมาบอกพี่แต่ผมก็ไม่ได้อยากจะว่าร้ายใครนะมันเป็นสิ่งของเขาที่จะตัดสินใจถ้ามองในมุมงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์จริงๆแถมเราก็ไม่รู้ว่าข่าวที่น้องมันเอามาเนี่ยจริงไหมผมก็เลยทำได้แค่พูดกับตัวเองดังๆว่า ทำงานกับคนที่ชอบผิดหวังจิบหายเลยสวัสดีครับอยู่กับผมทีนะครับเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมฟังผ่านๆมาอีกทีนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวผมเลยนะครับ พูดจริง <laughs> อะไรพูดจริงเป็นประสบการณ์เบื้องหลังของคนที่ทำงานในวงการบันเทิงท่านหนึ่งผมแค่เอาตัวเองเป็นสื่อเฉยๆแล้วก็มีการเสริมบทเพื่อให้มันฟังสนุกนะครับเอาเป็นว่าเราฟังกันสนุกๆไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องเครียดอะไรกับมันมากมายนะครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมอยากมาเล่าเรื่องนี้เนี่ยคือโอชิโนโกะนะครับเกิดใหม่เป็นลูกโอชิคือเรื่องนี้นอกจากแก่นหลักของเรื่องแล้วอ่ะมันยังมีเรื่องของการทำงานเบื้องหลังในวงการบันเทิงที่เขาเอามาเปิดแบบแผ่ให้ดูเลยอ่ะแล้วผมที่เคยทำงานในวงการนี้เหมือนกันหรือว่าตอนนี้ก็ก้าวขาไปแล้วครึ่งหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่นะแต่ก็มีแอบเวอร์นิดหน่อยแต่มันใช่มันก็เลยทำให้ผมนึกถึงประสบการณ์ที่ผมเคยคุยกับคนที่ทำงานในวงการนี้เหมือนกัน แล้วผมก็อยากเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ เข้าใจไหมมันไม่ใช่เรื่องผมจริงไม่ใช่เรื่องของ <laughs> เข้าใจไหมมันไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องนี้ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเบื้องหลังหรือเรื่องผิดหวังอะไรเนี่ยและอยากจะแชร์ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดอยากให้มันเป็นส่วนตัวอยากเล่าให้ผมฟังแค่คนเดียวก็สามารถส่ง DM มาได้ทั้ง IG Facebook นะครับผมตามอ่านอยู่เสมอนะครับเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน